สวัสดีจ้า มื้อนี้อ้อมช้อยบ้านนาพาเพื่อนๆมาชมสวนหลังบ้านคือเก่าละจ้า สวนผสมผสานหลังบ้าน ก่อนเราสิเข้าไปสวนเราก็สิพ้อกับ บ่อหอยเชอรี่เนาะจ้า สองสามมื้อว่างหั้นอ้อมช้อยเอาอั่น อิหยังก่อนนี่ ไข่ผำมาลงให้ เขียวเต็มเลยจ้า ตอนนี้ตื่นเช้ามา บ่แม่นได้คืนหรือสองคืนตื่น เช้านี้เป็นรูปกินใกล้สิหมดแล้วจ้ะ ตอนนั้นอ้อมช้อย เข้าไปเบิ่งในเพจเกี่ยวกับ การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเนาะจ้ะเนาะ นี่ขนาดส่ำนี้จ้ะ นี่ ตัวละหนึ่งบาท ประมาณส่ำนี้ ประมาณเงินเหรียญบาท ประมาณเงินห้าสิบสตางค์เนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้อ้อมช้อยบ่ได้แยกจ้ะ บ่ได้แยกบ่อ แต่กี้อั่นสิแยก ไข่ก็แยกบ่อหนึ่ง ขนาดน้อยน้อยก็แยกบ่อหนึ่ง ขนาดใหญ่ก็สิแยกบ่อหนึ่งเนาะจ้ะ ช่วงนี้บ่ได้แยกจ้ะ มันก็เลยบ่ค่อยแบบใหญ่บ่ค่อยแพร่พอปานใด เพราะว่าแต่กี้ว่าสิเลี้ยงแบบขยายแบบว่าให้ได้ขายนะจ้ะ พ่อใหญ่หนุ่งว่าสิขุดสระน้อยให้ บัดนี้ยากหน้ายากหลังบ่ได้เฮ็ด อ้อมช้อยก็เลย เลี้ยงใส่บ่อปูนซีเมนต์ นี่ส่ำนี้ก็พอ จิ้มแจ่วกินแล้ว <laughs> กินได้จ้ะ มันก็เลยบ่ค่อยใหญ่พอปานใดจ้ะ แต่ถ้าเลี้ยงแบบธรรมชาติเราอะ ปล่อยธรรมชาติ โตใหญ่บักคักเลยจ้ะ ตอนนั้นอ้อมช้อย ซื้อแบบ แบบไข่มาเนาะจ้ะเนาะ ฟาร์มอิหยังน้ออยู่ทางร้อยเอ็ดเนาะจ้ะ เพิ่นขายพวงละ สิบบาทมั้ง ถ้าจำบ่ผิดอ้อมช้อยซื้อมาประมาณยี่สิบพวงเนาะ ประมาณเงินสองร้อยกว่าบาทกับค่าส่ง แล้วก็เอามาเพาะเอา ให้เพิ่นนั่นเพาะเอาเอง เอาไอ้กระดาษทิชชู่พันพันแล้วก็ เอาใส่ตะกร้า แล้วก็ให้เพิ่นลอยน้ำ เวลาเพิ่นไข่ออกมา เพิ่นก็สิตกลงน้ำจั่งซี้แหมจ้ะ หอยเชอรี่แพร่ไวไวเดะพี่น้อง อืม แต่ว่าถ้าเราบ่เอาไปแบบเลี้ยงธรรมชาติ สิอยู่เฉพาะเพิ่นนี่เพิ่นก็สิบ่กลายพันธุ์จ้ะ เพิ่นก็สิเป็นเชอรี่สีทอง เพิ่นก็สิบ่เป็นสีสนิม แล้วก็ แล้วก็เนื้อเพิ่นก็สิบ่เป็นสีดำ อันนี้อั่น อันนี้เป็นเพิ่นเอิ้นสีสนิม สีสนิมญ้อนหยัง ญ้อนน้ำจ้ะ คือ ถ้า ถ้าสมมุติว่าเราเอาแปรงมาขัดน่ะ เพิ่นก็จะเป็นสีทอง สีเหลืองเหลือง นี่ สีเหลืองเหลืองเห็นนะ เห็นบ่จ้ะ มันเป็นสองสี สีสนิมกับสีเหลืองทอง เพราะว่ามันเป็นนำน้ำ อ้อมช้อยก็บ่ได้ถ่ายน้ำให้ดูปานใดเนาะ ถ่ายดูหลายก็เปลืองเดะพี่น้องเนาะ เออ เป็นนำน้ำเนาะจ้ะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือถึงเพิ่นจะเป็นเนื้อไอ้ข้างนอกสีสนิมแต่เนื้อข้างในเพิ่น เนื้อข้างในเพิ่นก็ยังเหลืองอยู่จ้ะก็ถือว่าเป็น เชอรี่สีทองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เนาะจ้ะเนาะ บางตัวที่เราเห็นอยู่ในไหนาน่ะ ข้างนอก จะเป็นสีดำ โอ้ยข้างนอกจะเป็นสีเหลืองแม่นบ่ล่ะกาบเพิ่นเป็นสีเหลืองแต่ข้างใน เพิ่นสีดำ อันนั้นก็คือ เชอรี่สีทองแบบผสมแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เพิ่นได้ผสมกับ หมู่สีดำไปแล้วเออ บางคนก็สิรู้จักอยู่ดอกแต่ว่าอ้อมช้อยก็เว้าสู่ฟังเพื่อมีคนบ่รู้จักเนาะ บ้านที่นี้ เข้าไปชมทางใน อันนี้เป็น โซนดอกไม้ดอกนี่ <laughs> โซนดอกไม้โอ้ยต้นนั้น อิหยังก่อเหรอ ผัก อีนูนผักอีนูนบ้านอ้อมช้อยเอิ้นผักสาบเนาะ อ้อมช้อยบ่ได้ฉีกถุงนะเพราะว่าตอนแรกว่าสิเอาไปอั่นลงปลูกหม้องอื่น ก็เลยเอาวางไว้เลยเพิ่นก็ติดเลยบ่กล้าไป ไปต่อย <laughs> ย้านเพิ่นตุย เออ ไปเบิ่งทางนี้อันนี้ อันนี้ก็โซนดอกไม้ บ่ <coughs> บ่นี่เอาอั่น เอาหอยออกว่ามันหมดแล้วล่ะ บ่ทันเอามาใส่อีกเนาะจ้ะ มีแต่ปลาหางนกยูง เดี๋ยวสิอั่นแยก หอยน้อยมาลงนี่อยู่หมู่หมู่ที่เบาะใหม่ เพราะว่าช่วงบั่งหั้นเนี่ย ใบมะเขียบ ใบมะเขียบใบน้อยหนาหล่นหล่นใส่หลายหลายสิแม่น สิแม่นเพิ่นสิเหม็นจั่งใดบุจ้ะ เป็นหูบน้ำเสีย แล้วก็หอยก็เลย ไป ก็เลยเอาออกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยสิเอามาลงอีกเพราะว่าใบมะเขียบหล่นหมดแล้ว โซนดอกไม้ มีผสมปนเปกันไปทุกอย่าง อันนี้เริ่มจะเป็นโซนผักแล้วกิน อันนี้สิแม่นผักอัน ตอนแรกเห็นเพิ่นเหี่ยวแบบ ตุยไปแล้วเด้พี่น้องผักอีนูนนั่นล่ะจ้ะ ออมชอยเอามาไว้นี่ถุงหนึ่งเนาะ บัดทีนี้พอถ้าฝนตกเป็นหูบขึ้นมาแม่พี่น้องอู้ดีใจเด้ถ้าแม่นอีหลีตัวออมออมชอยว่าแม่นอยู่เด้นี่ เดี๋ยวสิเฮ็ดเอาไม้มาเฮ็ดข้างให้เพิ่นให้เพิ่นเกิดอยู่นี่เลย <coughs> ว่าสิปลูกไว้ให้เพิ่นนั่นแพร่หลายๆแล้วสิเอาอั่น เอากิ่งเพิ่นไปชำนะจ๊ะเนาะ อยากเอาไปปลูก สั่งมาสามต้น รอดสองต้น มันช่วยเอาอั่น น้ำ น้ำมวกบ้านเฮานี่ล่ะ น้ำซาวข้าวน้ำมวกนี่ล่ะ ข้าวเหนียวนี่ล่ะ กับไข่ เอามาหด อืม หดต้นมะนาว ใบยี่หร่า หอมชื่นใจ นี่มีหยังแหน่บักพริก อ้อมช้อยว่าสิป่นปลา พู้นมะเขือว่าสิมาเก็บ เก็บมะเขืออยู่ดอก ไปตื่มกัน ใส่มีบ่ มะเขือคืน มะเขือหนาม <laughs> ปลูกผสมดีๆเด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ <laughs> มีฮอดอั่น ดอกดาวเรืองกำลังออกดอก มื้อนั้นเก็บไปหลาย เติบอยู่มะเขือ ตอนนี้ก็มีแหน่บ่ทันมีหลาย หัวแต่ หัวแต่เริ่มเป็นหมากน้อย <laughs> เบิ่ง ดอกดาวเรือง มะเขือเทศ แบบว่าเอา บ่ได้เอาไปขยายปลูกหม้องอื่นนะจ๊ะ เอา เอา เอาหน่วยเพิ่นมาถิ้มไว้นี่เลย เป็นมะเขือเทศใหญ่เด้จ้ะ แต่มันคือสิบ่ใหญ่ดอก <laughs> ได้ส่ำนี้ล่ะ สิพามาเบิ่ง เห็นบ่จ้ะ ปลาดุก ปลาดุก ซื้อปลาดุกมาเฮ็ดกิน กินบ่หมดก็เลยเอามาปล่อย ปล่อยเลี้ยงเลย มีปลาข่อตัวหนึ่ง ปลาดุกประมาณ จะน่าจะถึงสิบตัวเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเพิ่นบ่กินกันน่ะนะ บ่มีโอกาสได้ออกลูกดอกเบิ่งทรง เพราะว่ามีปลาข่อ เดี๋ยวสิ สิเอาน้ำออก แล้วสิเอาปลาข่อออกอยู่ อันนี้ต้นนั้น โอ้ย จะแม่นลืม จะแม่นลืมชื่อ ต้นหมาก หมากเหมาใหญ่ ปีนี้ไอ้ หมากเขียบ หมากเขียบหรือน้อยหน่านั่นล่ะพี่น้อง ดอกดกดกจ้ะ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิจับหน่วยคักบ่ พู้นน่ะ ดอกดกแบบบักคักเลยปี มาเบิ่ง หมากเขียบดอกดกบักคักเลย ปีกายอั่น ปีกายบ่ดกปานนี้ อืม หอม เออ ปลูกผสม ปลูกผสมผสานกัน พื้นที่บ่ได้ว่างดอก ต้นแค ต้นแคอยู่สูงบ่ได้ บ่ได้ตัดลง ผักตำนิลนี่ก็เกิดเอง ก็บ่ค่อยได้กินดอก อ้อมช้อยเก็บอั่น เก็บให้หอยจ้ะ เก็บไปให้หอย อันนี้ก็อั่น หมากม่วงเอาใน เอาในมา มาเพาะ ถ้าขุดไปปลูกนานี่สิติดให้บ่บุนี่ ก็เลยหักยอดไว้จ้ะ บ่ให้เพิ่นสูง แต่คิดว่าสิย้ายหม้องอยู่ดอกจ้ะ มันเกิดอยู่ในบ้านบ่ได้ดอก เพราะว่ามันบ่แม่นต้นนั้นตอน มันเป็นต้นนั้น ปลูกในเอาในกล้า เห็นบ่จ้ะ มะเขียบปีนี้ดกดก อั่น หมายถึง หมายถึงดอกอะนะ ดอกดก ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิจับหมากหลายบ่ปีนี้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ อันนี้เกิดแต่ก่อนเขาแล้ว อืม ผักไส่ เอา เอา อั่น หน่วยเพิ่นมาถิ้มไว้ เริ่มเกิดแล้ว พู้นน่ะ เริ่มเกิดหลายแล้วจ้ะ มะระ มะระขี้นก บ้านอ้อมช้อยเอิ้นผักไส่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลก์กดแชร์ให้กำลังใจอ้อมช้อยแหน่ อ้อมช้อยก็สิพาเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งสวนเบิ่งสัตว์เลี้ยงเบิ่งชีวิตบ้านบ้านของบ้านเราคือเก่านี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณกำลังใจ ทุกดวงที่เข้ามาให้กำลังใจอ้อมช้อยด้วยจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า